กาฝากคูนหรือกาฝากราชพฤกษ์ ต้นคูนและต้นราชพฤกษ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นใหญ่ ความมีอำนาจวาสนา มีโชค มีชัย อุดมสมบูรณ์พูนสุข ร่ำรวยเป็นทวีคูณ ต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์เนี่ยหรือชัยพฤกษ์หรือลมแล้ง เป็นไม้มงคลมาแต่โบราณ เป็นต้นไม้ประจำชาติไทย และดอกคูณก็เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยด้วย แล้วก็เป็นไม้ที่ใช้สำหรับลงเสาหลักเมือง ใช้ทำคตาจอมพล ใบของต้นราชพฤกษ์เนี่ยจะนิยมนำไปทำน้ำพระพุทธมนต์ ทั้งใบและแก่นเนี่ยจะเป็นไม้มงคลหนึ่งในเก้าชนิดที่ใช้สำหรับการวางรากฐานของอาคารบ้านเรือนตลอดจนศาลพระภูมิ นอกจากนั้นยังเป็นสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคได้มากกว่า สี่สิบ อาการ และสามารถใช้ได้ทั้งเด็กสตรีอย่างปลอดภัยด้วย แก่นคูนเนี่ยสมัยโบราณเราเอามาใช้กินร่วมกับหมากครับ ต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์เนี่ยถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีตระกูลสูง มีเทพารักษ์คอยดูแลรักษา การที่จะนำมาใช้หรือไปตัดเนี่ยก็ควรทำการพลีด้วยดอกไม้ธูปเทียน ขอการอำนวยพรจากเทพารักษ์เสียก่อน จะทำให้ได้สมความปรารถนา กิ่งที่ควรจะตัดและถือว่าเป็นมงคลสูงสุด คือกิ่งที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออก จะอย่างไรก็ตาม ความเป็นมงคลเนี่ยจะสำเร็จผลได้ก็คงต้องอาศัยกำลังใจและการปฏิบัติของผู้ครอบครองเป็นอันดับแรกครับ ทุกอย่างก็ย่อมสำเร็จตามความปรารถนา กาฝากเนี่ย ปกติแล้ว เขาจะมีคุณดีกว่าต้นไม้ที่เขาขึ้น แต่เราก็ไม่นิยมเอามาใช้ เพราะว่าหายากนิยมเอามาใช้สำหรับทำเป็นเครื่องรางของขลัง สำหรับที่จะให้มีอำนาจวาสนา มีโชคดีมีชัย ทำมาค้าขายคล่องตัว อุดมสมบูรณ์พูนสุข ทำให้ร่ำรวยเป็นทวีคูณขึ้นสมกับชื่อของต้นคูนหรือกาฝากคูน